สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับผม เอ่อ เดี๋ยวผมเอาลงใน Behind Me Vlog นะครับ คือวันนี้เนี่ยผมก็ เอ่อ ตื่นขึ้นมานะครับ ตื่นจริงๆเนี่ยตื่นสายมากนะครับ ตื่นประมาณเที่ยงนะครับ แต่ว่า เอ่อ ไอตัวนี้ อ่า ถ้าทุกคนจำได้นะผมทำคลิปรีวิวตัว เจ้า Bear Electric นะครับ จะเป็นตัวทำโยเกิร์ตนะครับ แบบง่ายๆนะครับ คือผมอ่ะลืมไปเลยนะฮะ คือถ้าไม่เดินลงไปชั้นล่างเนี่ยคือก็ไม่รู้นะ อันนี้ยังอุ่นๆอยู่เลยนะ ยังมีอาการอุ่นๆอยู่นะครับ ก็ เมื่อคืนผมกดทำตอนประมาณสักตีสองนะครับ ตีสอง ผมเอานมสดประมาณ แปดร้อย มิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็เป็นโยเกิร์ตจืดนะครับ โยเกิร์ตธรรมดา โยเกิร์ตรสธรรมชาติ จริงๆมันก็ไม่จืดหรอก มันก็หวานๆนิดๆนะครับ แต่ว่านมอ่ะจืดแน่นอนนะครับ จืดแน่นอน ก็ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาแล้วก็กดไปที่เลเวลกลางนะครับ ก็จริงๆปกติมันก็จะทำอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะอุ่นให้เรา ก็จะเป็นก้อน วันนี้ก็ อืม ใช้ได้เลยนะครับ รสชาติจืดเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคเป็นก้อน เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ และนี่ก็คือหน้าตาของเขาซึ่งผมแอบกินไปละนะฮะ คือหลายๆคนน่ะเขาบอกว่าถ้าประมาณนี้เนี่ยกินได้กินได้หลายมื้อนะ สี่ห้าถ้วยนะครับ <laughs> ประมาณหกถ้วย แต่สำหรับผมอ่ะผม ผมว่ามันอร่อยกินได้เรื่อยๆนะครับ มันจะมันๆเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะครับ พอเรากินเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็อยากกินต่อนะครับ ผมก็ไม่ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองนะ คือผมก็มักจะกินหมดถ้วยเลยนะครับ คือไม่รู้ว่าผมทำผิดหรือทำถูกนะฮะ แต่ว่ามันมันก็ค่อนข้างอร่อยนะครับ ก็เป็นก้อนประมาณนี้แหละนะ ส่วนข้างในข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นก้อนประมาณนี้นะครับ ถือว่าอร่อย ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะกินนะครับ เอ่อ แนะนำว่าเอาถั่วเอาอะไรเนี่ยมากินด้วยดีกว่า หรือไม่ก็ เอาพวกไซรัปนะครับมาใส่ อันนี้มันจะเป็นอินูลินนะครับ มันจะไม่มีน้ำ มัน มันไม่มีน้ำตาลนะครับ ก็คือมันมีรสหวานเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมของพวก เอ่อ น้ำตาลที่จะย่อยสลายไปแล้วก็ไปกลายไปเป็นกลูโคสในร่างกายนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือหวานนะครับ มีรสหวานแต่ว่าไม่ใช่ เอ่อ น้ำตาลนะครับ ก็โอเคนะ เพราะว่าคือจริงๆเนี่ยน้ำตาลเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มัน มันต้อง มันต้อง เอ่อ เผาผลาญ มันต้อง เอ่อ ใช้พลังงานอะไรอย่างเงี้ย คือ คือมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แต่ว่าร่างกายนะครับ เอ่อ ในยุคนี้เนี่ยน้ำตาลเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับ พอมันเยอะเกินไปเนี่ย มัน มันก็ขับออกแทบจะไม่ทันนะครับ แล้วก็มันจะไปเชื่อมโยงกับพวก เระบบของอินอินซูลินอะไรเงี้ยในระบบการย่อยน้ำตาลอีกนะครับแต่พอเรากินอันนี้เข้าไปเนี่ยเหมือนว่าเฮ้ยร่างกายเราเออมีรสอร่อยแต่ว่าพอมันเข้าไปย่อยเนี่ยมันก็มันมันมันไม่ได้สะสมไขมันไงเออมันก็เป็นอันนี้แทนนะครับร่างกายของเราก็จะดึงไขมันส่วนที่ก็ดึงส่วนที่มันเป็นเป็นไขมันสะสมนะครับหรือเรียกว่าเป็นเป็นพวกเอ่อกรดไขมันนะครับเอามาเอามาเป็นพลังงานทดแทนน้ำตาลที่เราที่เราต้องกินเข้าไปนะครับมันก็ทำให้ผมเนี่ยเออเริ่มรู้สึกว่า จริงๆยังไม่ได้รู้สึกนะเพราะว่าผมผมเพิ่งซื้อมานะครับผมเพิ่งได้ลองใช้คือทุกทีอะผมก็กินน้ำตาลนั่นแหละคือเวลาหิวหรือว่าแบบว่ากระหายอะไรเงี้ยผมก็กินน้ำตาลแต่ว่าพักหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยน้ำตาลมันอาจจะทำให้ ร่างกายเราเนี่ยมีการสะสมไขมันมากขึ้นนะครับแล้วก็เออผมมาเป็นคนที่กินค่อนข้างบ่อยนะครับมันอาจจะทำให้อินซูลินเนี่ยมันล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดจนในที่สุดเนี่ยมันเกิดภาวะที่สะสมไขมันมากกว่ามากกว่าที่จะเผาผลาญนะครับผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยผมพยายามที่จะลดน้ำตาลลงนะครับทางหนึ่งที่ผมจะสามารถทำได้ก็คือผมต้องกินพวกประมาณแบบนี้แหละนะครับกินพวกสารทดแทนน้ำตาลนะครับคือให้ให้เราเราไม่ต้องฝืนในการกินรสจืดหรืออะไรเงี้ยนะครับค่อยๆฝึกไปนะครับพอกินอันนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ในออกกำลังกายเนี่ยคือมันดีแต่ว่าเราอย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะหลายๆคนหรือว่าตัวผมเองเนี่ยคือเราก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับเออ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในห้องหรืออะไรเงี้ยนะฮะด้วยด้วยลักษณะการใช้ชีวิตนะครับดังนั้นผมคิดว่าการที่เราค่อยๆลดน้ำตาลลงเนี่ยก็น่าจะช่วยลงได้มากเลยทีเดียวนะครับก็ นั่นแหละอันนี้ก็คือมาอัปเดตว่าตอนเนี้ยผมก็ยังใช้ตัวนี้แล้วก็ ผมก็กินคู่กับตัวอินูลินด้วยนะอินูลินเนี่ยใส่ไปนิดเดียวนะอย่างไอตัวเนี้ยนะฮะตัวที่ผมตักไปเนี่ยผมก็เหยาะอิส เหยาะเลยนะ <laughs> จริงๆปกติผมจะเอาอินูลินเนี่ยผสมกับเอ่อกาแฟนะครับคือกาแฟผมไม่ได้ใส่น้ำตาลมันก็จะไม่หวานนะครับคือปกติก็กินได้แหละแต่พอกินอันนี้เข้าไปปุ๊บอุ้ยมันอร่อยนะคือมันเพิ่มความหวานขึ้นมาด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะ นี่ก็คือเบื้องหลังวันอาทิตย์นะครับที่ จริงๆก็เอ่อ ยังไม่ได้หยุดนะครับไม่ได้หยุดเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีถ่ายรีวิวตัวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะครับคือเอาเขาของเขามาแล้วนะฮะแล้วก็เอาดองไว้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแหละนะครับก็เอาไว้ใช้งานนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าอะไรที่มันดีอะไรที่มันไม่ดีแล้วก็บางฟังก์ชันอย่างเช่นการวัดหัวใจการวัดความดันเนี่ยมันมันโอเคหรือเปล่ามันใช้งานได้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ เอ่อจะมีอัดคลิปก็คืออัดคลิปเอ่อรีวิวไฟ แอล อี ดี นะครับที่ผมจริงๆผมก็ลงในช่องอ่ะอันนี้คือผมทดลองนะคือผมทดลองเปิดประมาณสองชั่วโมงไงแล้วก็ ก็เลยแบบมาอัดคลิปด้วยนะครับคลิปที่ผ่านมาก็ เออมันก็ค่อนข้างโอเคนะเบาเดี๋ยวผมทำรีวิวนะครับวันนี้ถ่ายแล้วก็จะมีถ่ายคลิปที่จะเอาลงในช่องของ DOODEE VDO นะครับคือผมทำ ทำเพจนะครับแล้วก็เป็นคอร์สออนไลน์นะครับคอร์สออนไลน์วิธีการเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอด้วยมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะช่วงนี้ก็จะเป็นการทำบทเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งคือบทเรียนเก่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะแบบว่าหน้าตามันจะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยนะฮะผมใช้แอป KineMaster นะ แอปเขาก็มีการพัฒนาผมก็เลยทำการ อัปเดตแอปใหม่นะครับอัปเดตรูปแบบของบทเรียนใหม่นะครับก็น่าจะอัดได้สักหนึ่ง หนึ่งบทเรียนนะครับวันนี้นะ ก็นั่นแหละนี่คืองานในวันอาทิตย์ที่ ไม่ได้หยุดแน่ๆนะไม่ได้หยุดนะครับก็ถ้าใครที่หยุดนะครับก็ขอให้ พักผ่อนให้เต็มที่นะครับผมส่วนเรื่องของ เอ่อวิกฤตพวกไวรัสหรืออะไรเงี้ยขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อืมได้ข่าวว่าช่วงนี้พื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยก็มีคนที่แบบติดมาจากที่อื่นเนี่ยเข้ามาเหมือนกันนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะครับยังไงมันก็ต้องผ่านไปให้ได้เนาะ เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผมขอให้ผ่านไปได้นะ โชคดีครับ